น้องนิกตึงตึงนาเดียตึงตึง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 
เฮ้ย
อุ้ยมีความสุขว่ะ
เอ็งแสดงเป็นคนอีสานแน่เลย
ทำไมยังเป็นคนอีสานนะ
เป็นเชียร์ลีดเดอร์ไงเฮ้ย
โอ้ยเอ้ยโอ้โหนี่ มาเชียร์ใครครับเนี่ยมา
มาเชียร์พี่สองคนค่ะ
เอ้
ไอ
ยเอาดีๆนะไม่ใช่ขากลับกับกาแฟนะลูก
้ ใช่ ชอบมีแฟนแบบหุ่นหมีไหมครับ
น่าสนใจอยู่ค่ะ
ชอบค่ะ
ไอ้ชอบมีแฟนแบบเตะบอลเก่งป่ะครับ
อ่า
ก็ได้ค่ะ
อ่า
เฮ้ยเอาเว้ย
ชอบมีชอบมีแฟนแบบตีกอล์ฟเก่งไหมครับ
ได้
เอ้
ไอ้
ค่ะ
ย
ชอบมีแฟนแบบเป็นเจ้าของบริษัทงี้ป่ะครับ
ชอบแบบนี้เลยค่ะ
เอ้ ยชอบมีแฟนแบบมีลูกมีเมียแล้วไหมครับ
ไม่ค่ะ ไม่ค่ะ
เอ้ย
ว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วพอถึงเวลาแล้วก็จะมาลงล็อกนี้อีกแล้วถึงเวลา อย่าซึมดิวะอย่าซึมเอาหน่อย
เฮ้ย กระโถนไหมฮะ
เฮ้ย
อุ่น
เอ้ย
ครับ
ฉันอยากเตะฟุตบอล
ท่านอยากเตะบอลเหรอฮะ
Yeah.
เชิญครับ
โห และชุดมึงน่าเตะบอลมาก
อุ่น
เอ้ย
ครับ
จับขาฉันไปเตะบอลสิ
โอ้โห
ได้สิครับ
จับขาฉันไปเตะ
แล้ว โอ้โห
อุ่น
ครับ
ให้มันแรงกว่านี้ได้ปะ
ได้ครับ
ให้เหมือนกับเงินที่ฉันมีอ่ะ
ได้เลยครับท่าน
ซื้อฉันหมื่นลูกเอาไว้ที่บ้าน
ได้เลยครับท่าน
โอ้ยรวยว่ะ ซื้อหมื่นลูกเลยว่ะ
หมื่นลูกเลยเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย
น้องสาวหยิบบอลให้พี่ได้ไหม
ได้ค่ะ ได้ค่ะ
บอลไหนอะ
ถามดิ
โอ้โหรวยด้วย ไอ้ฮัท
โอ้เป็นท่อนเลยเหรอ
ฮัทดูตังค์
เป็นปึกเลยเหรอ
อยู่ครบ
เฮ้ย ให้น้องซะหน่อยสิ
ไม่ได้ให้
พี่ให้หมดเลย
เฮ้ย
เอาไปแบ่งกัน
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Thank you
ขอบคุณค่ะ อ่ะ
รวยเว้ย
เฮ้ย กูอยากได้ตังค์มั้งวะ
เออกูอยากได้อ่ะ
อุ่น
ครับ
บอกเขาดิว่าฉันเป็นใคร
ท่านสองคนอยากทราบใช่ไหมครับ ว่าบุคคลท่านนี้เป็นใครอ่ะ
เออ
อยากทราบครับเห็นเงินเงินเยอะมากเลยครับ
ครับ ใช่ฮะ
ท่าน
อุ้ย
ท่าน
อุ้ย
เฮ้ย
อุ่น
ครับ
ซื้อแม่งให้หมดเลย
เดี๋ยวซื้อแม่งหมดเลยครับท่านใจเย็นๆครับ
แม่งเกะกะที่หาย
โหแม่งรวยแบบไม่มีเหตุผลด้วย
ใช่
ท่านคนนี้ครับเป็นหัวหน้าผมเองครับ
อุ้ย
ท่านเป็นอภิมหาเศรษฐีครับ
โอ้
คุณพ่อของท่านเนี่ยมีเงินประมาณห้าร้อยล้านครับ
วันเลย
โหเฮ้ยเฮ้ย
ขนาดไม่เสียหมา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 ยตาบางพันไป
เฮ้ย
ท่านบอกว่าคุณพ่อมีเงินห้าร้อยล้านเนี่ยแต่คุณแม่ของท่านนะครับ
เออ
มีเงินหมื่นล้านครับ
โอ้ยไอภาษาเมื่อกี้
ท่านสามารถสื่อสารกับเทพได้ครับ
ผมผมคุยกับท่านได้ไหมฮะ
ได้ครับ
ฝากถามมาได้ไหมฮะว่ารวยขนาดนี้ยังรับซิทคอมอีกเหรอฮะ
ท่านอย่าพูดจาซีซัวนะครับ
โอ๊ย ฉันเขินมากเลยเนี่ย
ท่านใจเย็นๆครับท่านใจอยากฟังประวัติไหมครับ
ตัวของฉันเองเนี่ยแหละ
ครับ
มีอยู่ห้าร้อยล้านแต่แม่ฉันอะมีหมื่นล้าน
เอ้ย อุ้ย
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 แม่ฉันเป็นแม่ม่ายต้องการสามีใหม่
โอ้ย
ก็เลยเอาตังค์เนี่ยไปลงหนังสือพิมพ์
โอ้ย
หาสามีใหม่หนึ่งคนแต่มีข้อแม้แค่ข้อเดียว
โอ้โห ข้ออะไรครับ
อวัยวะเพศต้องแปลกๆลงหนังสือพิมพ์ไปเช้าวันรุ่งขึ้นคนมาเต็มคฤหาสน์
เอ้ย เฮ้ย
คนแรกเดินเข้ามา
ครับ
อย่าว่าอย่างนี้อย่างนี้เลย
ครับ
แลบออกมาจากกางเกง
อุ้ยแปลกมาก
อุ้ย
ไม่แปลก
เฮ้ย
แม่ยังไม่ชอบ
โอ้ธรรมดาไป
ไอ้อะ
คนที่สองเดินเข้ามาถอดกางเกงปั๊บเหมือนขวด
เฮ้ย
หนึ่งจุดห้า ลิตรห้อยตองแตงตองแตงอยู่
โอ้แปลกมาก
ยังไม่แปลกเอ้ยคนที่สามเดินมาถอดกางเกงปั๊บ
ไอ้ ครับ เฮ้ย
อันแค่นี้
โอ้เล็กนิดเดียว
แม่ฉันก็โกรธนะสิ
เอ้ย
นี่เธอมาได้ยังไงไม่รู้เขาเหรอว่าเขาเออมีกติกายังไงกันอ่ะ
เออ
ใจเย็นครับนาย ของผมแปลกที่สุดแล้ว
เออ
แปลกยังไงท่านลองตบมือครับแม่ผมตบมือแปะแปะแปะ ยาวพับพับพับ
เฮ้ยขยายได้
ขยายได้
เฮ้ย
แล้วเขาถามว่าอยากเล็กทำยังไง
เออ
ท่านผิวปากครับแม่ผมผิววิทวิทวิทหดปั๊บปั๊บปั๊บ
อุ้ย เฮ้ย
เอาคนนี้แหละ
เฮ้ย
เช้าวันรุ่งขึ้นแต่งงาน
ครับ อะ
คนมางานหมื่นกว่าคน
โอ้โห
จังหวะสวมแหวน
โอ้โห
คนตบมือ
ว้าย
พลาดไปอีกเมืองหนึ่งพลาดไปอีกเมืองหนึ่ง
เฮ้ย
ทุกวันนี้ แม่กูยังผิวปากไม่หยุดเลย ห้าร้อยล้านอยู่ที่ฉัน
เฮ้ย
อยากได้ไหมล่ะ
อยากได้เลยครับ
อธิบาย
วิธีการง่ายมากครับตอนนี้ท่านอยากจะสืบทอดท่านอยากจะสืบทอด
ไอ้อ้วน ไอ้อ้วนซื้อแบงกลับไปบ้าน อะไรวะตรงนี้มันเกะกะกูไปหมดเลยวะ
ใครใครเอากูมาบอกกับตัวนี้วะ
ไอ้
ไอ้อูเล่นไปก่อนอูเล่น
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน
อธิบาย อธิบาย
เดี๋ยวไปก่อน
ขออนุญาตอธิบายครับ
เชิญ
ท่านกำลังหาผู้สืบทอดจะคายตะขาบครับ
ครับ
คนคนนั้นที่จะได้เงินจากท่านเนี่ยต้องสามารถสื่อสารกับเทพได้ ท่านจะยกห้าร้อยล้านให้คนคนนั้น
ห้าร้อยล้านเลยครับ
นี่เดินตามหามาทั่วเมืองแล้วยังไม่เจอคนคนนั้นเลยที่สามารถคุยกับเทพได้
ขอขอผมสองคนลองได้ไหมครับ
ได้ครับ
อ่า
มีข้อแม้นะครับ
ครับ
ถ้าติดต่อกับเทพไม่ได้โดนลงโทษนะครับ นี่ที่เทพลงแล้วนะครับ
เฮ้ย
ไหนไม่ทำอะไรลาต้มเฮละมาขีตะไบหูปูเปล่าหมอบดบแม่
ท่อมพาทำไมทำไมข้ามไปแต่เฮียแล้ว
ขี่ไม่ขี่ไม่จะมาจะแกจะมาจะไปจะแกจะไปดิ
เฮ้ย ฮ่าสมบัติกินสมบัติกินสมบัติของที่ไปฮ่านี่มันก็
ไม่ดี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 มา
ฮ่าฮ่าฮ่าเฮ้ยสิฮ่า
ที่ไม่ได้ไปที่ไม่ที่ไม่ได้มาจะไป
เฮ้ยสิฮ่า
มาได้จะแก
ฮ่าเฮ้ยสิฮ่าเฮ้ยสิฮ่ามึงจะเยี่ยม
ที่ไม่ได้
อย่า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อย่าล้อเล่นกับเทพสิท่านบอกว่าท่านล้อเล่นกับเทพนะอย่าทำเป็นตลก
ไม่ผมพยายามเล่าเรื่อง
อย่าเถียงสิเอาอีกคนหนึ่งมา
อยู่พร้อมไหม
พร้อมครับท่านครับ
เห็นไหมเดี๋ยวจะมาเดี๋ยวไปเห็นไหมเดี๋ยวจะไป
เฮ้ย
ฮัลโหลเฮียมาแกไม่สมาธิปอยไปตะป้าที่แกมาเอาแบกเล็บเด้อพอพอ
โอ้ย
ฮะเฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ยเนี่ยหนูก็เห็นแบกกันไปแบกแห่พี่ปะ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 จ่ายไป
เฮ้ยปะ
โอ
โอ้
้
ที่เดียวกันแน่ๆเลย
เชื่อกันเฮียมาเชื่อมาแกมา
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเป็นเล่นทำเป็นเล่นทำเป็นเล่น อย่าเล่นอย่าเล่นกับเทพเอาไงครับท่านผมว่าสองคนนี้ไม่ใช่เราไปกันที่อื่นกันดีกว่า
จะมากันมากันมาเสียปะล่ะ จะได้
เฮ้ยไม่ได้เสียงสองครับ
ไปได้ จะไปได้ไปไป
ท่านบอกสามารถต่อเวลาได้แต่นาทีละ หนึ่งพัน บาท จะต่อเวลาไหม
ถือเป็นการลงทุนมึงกูมีเงินสด
เอายังไงไม่งั้นท่านจะไปแล้วนะ
เฮ้ยใจเย็นครับใจเย็นครับใจเย็นท่านใจเย็นครับผมก็พอมีเงินสดอยู่บ้าง เด็กๆฉันชอบดูไบเคิลเหรอครับ เอาไง
เอาดิต่อหน่อย
ตึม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  ตึมตึม ตึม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 
ไปเฮ้ยอย่าทำเล่นเฮ้ยอย่าทำเล่นเฮ้ยเอายังไงจะต่อไม่ต่อ
ต่อครับเดี๋ยวผมมีหมดเนี่ยครับได้เท่าไหร่ครับ
อ่ะเชิญครับ
มันนี่ทำไมกินเนี่ยเฮ้ยหมดจะมาเราโมตัวเฮมาตีจะมาเลยกันมาวันนี้เฮมากันมาใช่ไหมว่ากินมาได้แก่จะปาดีกว่าเลยวันนี้มาจะ นี่มันยังมาหามาเลยเนี่ยนี่มันให้กินไม่นะโบ้แน่น้องไม่เติมเดี๋ยวเราพูกันเก็บปลากินเดี๋ยวมาเดี๋ยวมาที่กันมาเนี่ย
เฮียอะไรครับเนี่ย
ท่านบอกว่ายอมให้ต่อเวลาแล้วสามารถลองสื่อสารได้
อ๋อแต่ว่าผมว่ารอบนี้ผมสองคนอาจจะไม่เฉียบ
ใช่ฮะ
ลองให้น้องพูดภาษาเทพได้ไหมครับ
เพื่อจะเป็นทายาทผู้หญิงนะครับท่าน
ใช่
ลองได้
นะครับ
กินไม่ได้มากันแล้ว
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ท่านใจเย็นฮะ
เฮ้ย
เสร็จงานแบบพี่ไปละ
เฮ้ย เฮีย
ใจเย็นท่านใจเย็นท่านใจเย็นท่านใจเย็น
เทพไม่ไหวเหมือนกันนะเว้ยบางทีเทพไม่ไหวเหมือนกัน
ใจเย็น
ที่มาถึงไหนถึงกันมาตาพี่มาเลยเทมามาที่บ้านถึงว่าบ้านกันบ้าอึกอึกอึก
โอ้มันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึยมันเลยกึกกึย
เอ้ย
โอ้มันเลยกึกกึย
เอ้ยไม่ โอ้ พอพอดีกว่าดูพอดีกว่าพอดีกว่าพอดีกว่า
สิ่งกันมาได้หน่อยจะมาได้กันมาเจอมาได้กันมาได้กันมาได้กัน
ท่านครับ ท่านครับ
มาค่ะเด็ก มาเข้ามาอะไรจ้ะ
ไอ้พวกนั้นมันตามมาแล้วครับไอ้พวกนั้นมันตามมาแล้วเราต้องรีบหนีแล้วครับ
หมอเหรอ
ใช่ครับ
อยู่ทำเหี้ยอะไร
เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
คืออะไรอ่ะ
อะไรวะ
โอ๊ย โทษนะคะเห็นคนสองคนที่พูดภาษาเทพผ่านมาแถวนี้ไหมคะ
เห็นครับมาสองคนแล้วก็เขาบอกว่าบ้านเขารวยมากแม่เขามีทรัพย์สินแบบแบบห้าร้อยล้านอะไรเงี้ย
หมื่นล้าน
เขาอ่ะจะชอบมาพูดภาษาเทพค่ะแล้วก็มาหลอกเอาเงิน
หลอกเอาเงิน
ใช่ค่ะเนี่ยหลุดออกมาจากโรงพยาบาลคนบ้าค่ะมาตามเนี่ย
แล้วทำไมคุณพยาบาลไม่ห้ามอะครับ
ก็โดนเหมือนกัน สี่พัน เมื่อกี้
เอ้างั้นรอที่ไหนไปตามดิเฮ้ยเฮ้ยตามกูเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย